โอเค ก็สวัสดีครับเกมกาวๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ ปล่อยคลิปวิดีโอที่ตั้งค่ามาโครในส่วนของ เกม cryptocars นะครับมีเพื่อนๆบางท่านบอกว่ามันใช้ไม่ได้ มันใช้แล้วมันหน่วง แล้วมันช้า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมมาตั้งค่า ให้ดูอีกแบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยวันนี้ เมื่อวานที่ผมไม่ได้เล่นก็เนื่องจากน้ำมันมันหมดนะครับ ก็ขออภัยด้วยไม่ได้ test ให้ชม เดี๋ยววันนี้ผมมา test ให้ชมนะครับ จะมีการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งก็คือ ตั้งค่าแบบนี้ครับทำตามได้เลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้กดที่ปุ่มคีย์บอร์ดครับ แล้วก็เอาตัวครับตรงนี้ครับมา รูปบวกนะครับแล้วมาวางกลางจอเลยครับเพื่อนๆตัวนี้ครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนปุ่มได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ขวาซ้ายผมขอแค่ขวาและซ้ายครับเพราะใช้แค่2ปุ่มนี้ แล้วก็กด ติ๊กสัก3อันนี้เลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมเพราะตรงนี้มันจะเป็น default ของมันอยู่แล้ว ตัวนี้ก็กดบันทึกเหมือนเดิมครับแล้วให้เพื่อนๆ test หนึ่งรอบก็คือนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาคราวนี้เดี๋ยวเรามาเล่น ให้ชมกันนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วมันจะหน่วงหรือไม่หน่วงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยคอม ที่ คลิปวิดีโอแล้วก็เล่นตรงนี้เนี่ยเป็นคอม Ryzen เป็น4 CPU 4 4800H นะครับแล้วก็แรม 16 GB แล้วก็ เป็นการ์ดจอของ RTX 2060 ครับตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวมา test กันครับ ปึ๊บสตาร์ทครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันแค่ช่วยได้ระดับหนึ่งในการเล่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะช่วย ได้แค่นิดหนึ่งเพราะว่า มันก็ต้องพึ่งในส่วนของฝีมือของเรา เช่นเคยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้ฝีมือเล่นเนาะไม่ได้เหมือน ตัวเล่นในเว็บแบบกดแล้วสุ่ม random ที่ให้เราครับตัวนี้ถ้าใครฝีมือดีหรือว่ามีเทคนิคดีก็มาแชร์กันได้นะครับในการเล่นเรามากดสตาร์ทเลยครับ คราวนี้ผมก็กดเริ่มไปเลยครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับมันก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ก็จะดีกว่าในส่วนของมือถือนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ผมได้แค่8นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูเล่นให้จบกัน ว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ ปาไปแล้วครับที่4ครับ0ไปแล้วมั้งครับเดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นนิดนึง ปึ๊บ มันชอบตัดหน้าครับตัวนี้ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเพราะไม่ได้ซ้อมเลย โอเค ขอสัก สามคาก็ยังดีวะ โอ้โหเราจะไปไงเนี่ย โอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้ก็เงิบเหมือนกันนะครับมาทั้งแผงแบบนี้ อ่ะลุยกันต่อ อ่ะลุยให้มันจบๆไป ปุ๊บซึ่งผมมีรถแค่1คันนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ทดสอบ ให้เพื่อนๆซึ่งเมื่อวานเพราะเมื่อวานผมก็เล่น น้ำมันมันหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขอสักที่2ก็ยังดี เก็บ โอ้13อีกแล้วครับเพื่อนๆตัวนี้ อ่ะยังดี 3.5 รอบสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆรอบนี้ขอ หน่อยแล้วกันก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันก็ไม่ได้หน่วงอะไรนะครับเพื่อนๆตัวนี้ครับมันก็ไวครับตัวนี้ พยายามเก็บให้ได้สัก10กว่าครับเพื่อนๆเราก็จะไม่ได้เราก็จะได้ ไอตัวเหรียญสัก3ไม่ได้0ครับเมื่อกี้ผมได้0มาแล้วรอบนึง กลัวรถมันตัดหน้าครับอันนี้แหละเนี่ยครับโอเค ก็สรุปแล้วก็ได้ 3.5 เยอะสุดแล้วครับตัวนี้อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ฝีมือของเราด้วยในการ เล่นตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีเทคนิคดีหรือว่า มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปวิดีโอได้ครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ก็จะมาแชร์ในส่วนของ cryptocars เพิ่มเติมประมาณนี้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวมาติดตามชมกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ